พุทธทาส จักอยู่ไปไม่มีตาย แม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียง นั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลา พุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตายถึงดีร้ายก็จะอยู่ ผู้ศาสนา สมกับมอบกายใจรับใช้มา ตามบัญชาองค์พระพุทธไม่หยุดเลย พุทธทาสยังอยู่ไปไม่มีตาย รู้อยู่รับใช้เพื่อนมนุษย์ไม่หยุดเฉย ด้วยธรรมโคตตามที่วางไว้อย่างเคย โอ้เพื่อนเอ๋ยมองเห็นไหม อะไรตาย แม้ฉันตายกายลับไปหมดแล้ว แต่เสียงสั่งยังแจ้วแว่วหูสหาย ว่าเคยพลอดกันอย่างไรไม่เสื่อมคลาย ก็เหมือนฉันไม่ตายกายธรรมยัง ทำกับฉันอย่างกับฉันนั่นไม่ตาย ยังอยู่กับท่านทั้งหลายแต่หนหลัง มีอะไรมาเกี่ยคายให้กันฟัง เหมือนฉันนั่งร่วมด้วยช่วยชี้แจง ทำกับฉันอย่างกับฉันไม่ตายเถิด ย่อมจะเกิดผลสนองหลายแขนง ทุกวันนัดสนทนาอย่าเลิกแล้ว ทำให้แจ้งที่สุดได้เลิกตายกัน
สวนโมกขพลาราม คือมรดกสำคัญที่ท่านพุทธทาสและสหายธรรมผู้ร่วมก่อตั้ง ได้มอบไว้ให้แก่คนรุ่นหลัง สวนโมกในความหมายของรูปธรรม อาจเปลี่ยนแปลงไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติและตามเหตุปัจจัยของผู้อยู่หลัง แต่ความหมายในเชิงนามธรรมแล้ว สวนป่าอันเป็นกำลังแห่งความหลุดพ้นจากทุกข์นี้จะไม่มีวันดับสูญ และไม่จำเป็นจะต้องตั้งอยู่ที่อำเภอไชยา หากสามารถจะเกิดและดำรงอยู่ในทุกๆที่แม้ในบ้านของเราเอง ด้วยธรรมะที่ท่านอาจารย์พุทธทาสได้ปักหลักเผยแผ่อยู่ที่สวนโมกเป็นเวลาถึง6 ทศวรรษนี้ เป็นธรรมะที่ไม่มีวันตาย และจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาและสถานที่ เพราะเป็นกฎสูงสุดแห่งธรรมชาติ ซึ่งพระบรมศาสดาเป็นผู้ค้นพบ และท่านอาจารย์คือพุทธสาวก ผู้นำผ่านกาลเวลานับพันปี มาพิสูจน์ให้ประจักษ์แก่ชนร่วมสมัยอีกครั้ง ธรรมะนี้จึงไม่ใช่มีอยู่เพียงที่สวนโมกชายา และมิใช่ธรรมะของชาวพุทธ หากคือธรรมะของมนุษยชาติ ที่จะคงคุณค่าอยู่เสมอไป ตราบเท่าที่คนเรายังมีความทุกข์และต้องการดับทุกข์นั้น
ตามเหตุตามปัจจัยเครื่องปรุงแต่ง เพราะสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง มันก็เป็นไปตามเรื่อง แต่ว่าคนที่อาศัยอยู่ในสวนโมกมีความตั้งใจ ที่จะเดินตามรอยเท้าของท่านเจ้าคุณพุทธทาส เพื่อไม่ให้ท่านตาย ให้ท่านอยู่ต่อไป ทุกคนตั้งใจอย่างนั้น
งานต่อไปนี่ก็ทำเป็นงานปกติ งานปกติที่ทำอยู่แล้วนี่ก็มีตลอดเวลา ส่วนหนึ่งเรื่อง การก่อสร้าง ที่ยังค้างคาอยู่บ้าง สองก็การอบรมประชาชน สามก็การส่งเสริมให้ประชาชนมี ความเข้าใจในเรื่องธรรมะมากขึ้นหน้าที่เหล่านี้ก็คงจะต้องทำไปจนตลอดชีวิต แล้วก็จะทำ สำหรับในสวนโมกเองนั้นมาคิดว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีแต่รักษาสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ทำไว้แล้ว แล้วก็พยายามทำให้ดีขึ้นคิดว่าจะทำอย่างนั้น ธรรมะของท่านอาจารย์มาเชื่อว่าจะไม่หมดง่ายๆ จึงจะเหลือไปอีกนานนะ แต่วัตถุที่เกี่ยวกับท่านอาจารย์นี่จะต้องเปลี่ยนแปลงจะต้องเปื่อยผุพังเป็นธรรมดาถึงรักษาอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น